ถ้าทุกวันนี้มี The Toy นนทนนท์อาจารย์แดง หรืออาร์ติสเท่ๆกับเครื่องดนตรีคู่ใจ ย้อนกลับไปสมัยร.4 ไทยเราก็มีสุดยอดศิลปินเหมือนกันนะ
บุคคลสำคัญที่เรากำลังพูดถึงก็คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระสัมพัทธวงศ์พระองค์เจ้าพรรณราย
ทรงรับราชการในตำแหน่งสำคัญมาตลอดระยะเวลา 4 แผ่นดิน อีกทั้งในขณะที่รัชกาลที่ 6 เสด็จยังต่างประเทศ พระองค์ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อีกด้วย
ทรงรอบรู้ในเรื่องดุริยางคศิลป์และทรงดนตรีได้หลายอย่าง และยังมีผลงานด้านการนิพนธ์เพลง
ยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลกในปีพุทธศักราช 2506
มีผลงานด้านจิตรกรรม คือภาพเขียนรถพระอาทิตย์ที่เพดานพระที่นั่งภาณุมาศจำรูญ และภาพสีน้ำมันพระสุริโยทัยขาดคอช้างที่ใช้ประกอบโคลงภาพพระราชพงศาวดารอยุธยาอีกด้วย
ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ทั้งหมดที่กล่าวมาทำให้พระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นครูในการช่างและศิลปะนั่นเองค่ะ